สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ที่เข้ามาเบิ่งช่องคนบ้านหนองม่วง มื้อนี้พามาเบิ่งแม่น้ำครับ แม่น้ำอยู่เวสโรด แม่น้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วครับ วันนี้ก็อากาศเย็น ลบประมาณสี่องศาห้าองศา คนเล่นสเก็ตอยู่เทิงน้ำแข็ง มื้อนี้แดดออกนิดหน่อย มองได้ใดแดดออก อากาศดีอยู่แต่มันหนาว เออ ตะเว็นก็อยู่ประมาณพู้นล่ะ แม่น้ำนี่ไหลไปพู้นแหล้ว เอ็นช้อปปิ้ง สแตงเนส ออกสต็อกโฮล์ม ออกทะเลพู้นแหล้วแม่น้ำนี่ เป็นแม่น้ำใหญ่เติบอยู่ ขนาดอากาศหนาวหนาวฝรั่งก็ยังออกมาย่างเอาอากาศอยู่ ฝั่งทางพู้นเป็น <coughs> หม้องนอนอาบน้ำฝรั่ง ก็บ่แม่นหมายถึงฝรั่งดอกก็ซุคนนั่นล่ะ ฝั่งทางพู้น มันสิเป็นหม้อง อ่า หาดทราย ลงอาบน้ำเล่นน้ำได้ หน้าร้อนนี่คนหลาย อากาศดีดีสี่ทุ่มห้าทุ่มคนก็ยังหลายอยู่ ฝั่งทางนี้เป็นท่าเรือ บ้านคน มีผับมีบาร์อยู่แถวนั้น หน้าร้อนคนเต็มเพียบเลย นั่งกินเบียร์กินหยัง กินย่าง ฝรั่งนะมักออกมานั่งกินไอติมหน้าร้อน พู้นเป็นน้ำแข็งหมดน้ำ เบิ่งดู แข็งปึ้ง แข็ง ทางหลังนี่สิเป็นท่าเรือหม้องจอดเรือจอดหยัง แต่ตอนนี้เป็นน้ำแข็งหมดแล้วเขาเอาเรือขึ้นเนาะพี่น้อง หน้าหนาวเขาสิเอาเรือขึ้น บางคันก็ยังหลงเหลืออยู่ เป็นท่าเรือใหญ่ ทางหลังก็เป็นบ้านคนหมด หนาว ช่วงนี้หนาว อากาศเปลี่ยนแปลงดู๋ เดี๋ยวก็บวก เดี๋ยวก็ลบ อากาศก็ได้ เดี๋ยวก็พายุเข้าแหน่ พู้นล่ะเห็นบ่พี่น้อง ผู้เฒ่าฝรั่งขยันเดะพู้น อ้อ ขยันออกกำลังกาย ฝรั่ง หนาว คันอากาศดีๆนี่คนคนหลาย คนสิออกมาเล่นสกี หลาย สกีน้ำแข็ง ฝั่งทางพู้นมันสิหลายแหน่คนทางพู้น วันศุกร์วันเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดคนสิหลาย ลม ทางพู้นก็มีคนเล่นสกีหลายอยู่ครับ เป็นท่าเรือใหญ่ครับหม้องนี้เป็นท่าเรือใหญ่ ตึกแถวนี้เขาก็สร้างขึ้นบ่ทันได้โดนเดะพี่น้อง สี่ห้าปีได้บ่ตึกตึกแถวนี้ขึ้นเต็มเลย แต่กี้บ่ค่อยมีหยังแหล้วฝั่งนี้ แต่เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเต็มแล้ว สร้างขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยพู้นพู้นกำลังสร้างขึ้นอีกพู้น เสาเหล็ก ทางนี้ก็ไปทางเมืองในเมืองพู้นล่ะพู้นน่ะ ทางหลังนี่สิเป็นร้านอาหาร หลังสีดำสองหลัง สิเป็นร้านอาหาร หน้าร้อนก็มานั่งกินเบียร์ชมวิวอยู่แถวนี้ล่ะ ฝรั่ง ฝรั่งเขามักมานั่งกินเบียร์ชมวิวเนาะพี่น้อง เออ หนาว เป็นน้ำแข็งครับ แม่น้ำ แม่น้ำบักใหญ่กลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว เออ คันแม่นหน้าร้อนทางหลังนี่ท่าเรือนี่ อั่น เรือนี่เต็มเลยเดะน่ะ เรือจอดเต็มเลย คนก็หลายคันอากาศดี อ๋อ วิวฝั่งนี้งามเว้ย แสงตะเว็นน้อยน้อย ครับ คันเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ช่องคนบ้านบะ ช่องคนบ้านหนองม่วง กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ